สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันขวัญชนกเดชเสน่ห์ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวสิ่งแวดล้อมค่ะ คุณผู้ชมคะนายกรัฐมนตรีออกมาประกาศชัดเจนค่ะว่าโครงการท่าเรือน้ำลึกปากบาราจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นพร้อมแตะเบรกใช้มาตรา 44 หยุดเสียงของประชาชนที่ออกมาคัดค้านทั้งที่จริงแล้วในสภาวะการปกติเสียงของคนในชุมชนมีความจำเป็นมากเลยนะคะเมื่อสิทธิของคนในชุมชนไม่ได้ถูกนำมาใช้จะมีผลอย่างไรวันนี้ Green Talk พูดคุยกับคุณประสาทมีแต้มอนุกรรมการสิทธิชุมชนต่อประเด็นดังกล่าวค่ะ ค่ะอาจารย์ช่วยสะท้อนท่าเรืออื่นๆในประเทศไทยหน่อยสิคะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างและสื่ออะไรได้เกี่ยวกับโครงการท่าเรือน้ำลึกปากบาราของเราค่ะ
ส่วนท่าเรือที่ระนองเนี่ยณวันนี้ แทบได้เรียกว่าเป็น ท่าเรือร้าง ข้อมูลจากชาวบ้าน บอกว่าไม่มีใครมาใช้เลยนอกจากปตท.สผ.ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับท่อก๊าซไทยพม่า แต่ข้อมูลของทางราชการบอกว่า วันนี้ นะ ท่าเรือที่ระนองมีเรือมาเทียบท่า วันละไม่ถึงเที่ยว ปีนึง200 กว่าเที่ยว ซึ่ง ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย แล้วก็เป้าหมายของระนองเนี่ยก็บอกว่าจะเป็นท่าเรือหลักของ ประเทศไทยในฝั่งอันดามันเหมือนที่นายกพูดทุกอย่าง คำถามก็คือว่า ทำไมที่ระนองมันไม่มีเรือมาเทียบไม่ใช่ที่เดียว ที่ภูเก็ตก็มีลักษณะเดียวกัน นะท่าเรือความลึกของร่องน้ำก็ประมาณ9 เมตรกว่าๆนะก็ไม่มีเรือสินค้ามาเทียบมีแต่ท่าเรือท่องเที่ยว ที่สงขลาก็เหมือนกัน นะที่สงขลานี่มีเรือมาเทียบ แต่จากงานวิจัยที่จุฬา นะของอาจารย์สุมาลี ก็บอกว่า นักธุรกิจ ที่เขาประกอบสินค้านะ เขา ยินดีจะไปท่าเรือปีนังมากกว่า
ดูจากท่าเรือน้ำลึกปากบาราไปเทียบกับที่ปีนังหรือสิงคโปร์นี่เราพอจะสู้ได้ไหมคะถ้าสร้างแล้วจะคุ้มค่าพอไหมคะ
ท่าเรือปากบาราเนี่ยนะ รัฐบาลอภิสิทธิ์คุณอภิสิทธิ์เองก็เคยพูดว่าถ้ามีท่าเรืออย่างเดียวไม่คุ้ม นะแต่ตอนนี้ มันอาจจะมีนิคมอุตสาหกรรมตามมาด้วย เพราะข้อสันนิษฐานก็คือว่า ทางรัฐบาลพยายามที่จะสร้างโรงไฟฟ้าเยอะมาก ที่กระบี่ก็จะสร้าง800 เมกะวัตต์ที่สงขลาที่เทพาก็จะสร้างเพิ่มอีก 2,000 ทั้งที่ไฟฟ้าในภาคใต้ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 30% นะทั้งระบบนะเราจะสร้างทำไมอีก เพราะฉะนั้นมันก็พอจะเชื่อได้ว่า นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยจะเกิดขึ้นในภาคใต้เพื่อ ขยายฐานจากมาบตาพุธที่ขยายไม่ออกแล้ว ซึ่ง ท่าเรือนี่ก็เป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่ง
ตั้งแต่ยังไม่เริ่มสร้างโครงการดูท่าทางจะมีปัญหาในความเป็นจริงแล้วถ้าเป็นสถานการณ์ปกติการปกครองแบบปกติตัวสิทธิชุมชนเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ในเรื่องโครงการต่างๆเหล่านี้ได้ยังไงคะ
รัฐธรรมนูญชั่วคราวตอนนี้ ก็คุ้มครองสิทธิชุมชนอยู่ แต่พอชุมชนขึ้นมาให้ข้อมูล นะ เขาไม่มีไอ้ขบวนการทำ รับฟังความคิดเห็น ของรัฐนี่นะไม่ทำตามขั้นตอน รัฐเนี่ยใช้วิธีการที่ คุณพ่อรู้ดี นะที่ก็ว่าตัว DAD เนี่ยตัว DAD เนี่ยนะ คือ รัฐบาลตัดสินใจแล้วว่าจะทำไอ้นั่นไอ้นี่ โดยคิดคนเดียว นะแล้วจากนั้นก็เอาโครงการนี้มาบอกชาวบ้าน นะโดยไม่ปรึกษาหารือ เมื่อชาวบ้านไม่เห็นด้วยชาวบ้านก็ค้านพอค้านรัฐบาลก็ปกป้องตัวเองให้เหตุผลปกป้องเดียว defend นะก็กลายเป็น DAD คือ ดีไซน์ตัดสินใจแล้ว announce แล้วก็ defend ชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่กับธรรมชาติหากินกับธรรมชาติมีทักษะความชำนาญเฉพาะทาง จะย้ายเขาไปอยู่ที่อื่นเนี่ยตามที่ท่านนายกว่าจะดูแลอย่างดีเนี่ยนะ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเขา คุ้นเคยกับอาชีพเดิม นะคนที่หาหอยก็หาหอยอย่างเดิม คนที่ตกปลาก็ตกปลาอย่างเดิมไปทำอย่างอื่นไม่ได้ นะเพราะฉะนั้น มันเป็นไปไม่ได้ที่จะอพยพชาวบ้าน นั่นคือเรื่องของสิทธิชุมชนแต่เรื่องที่หนักกว่านั้นก็คือว่า รัฐบาลไม่มีเหตุผล นะตอบไม่ได้ว่าทำไมท่าเรือระนอง ซึ่งมีวัตถุประสงค์เดียวกับท่าเรือ ปากบารานี่แหละทำไมถึงทำไม่ได้ ลงทุนไปตั้งเป็นพันล้านแล้ว นะทำไมไม่ได้ทำไมไม่มีเรือไปจอด
มาตรา 44 จะมีผล อะไรกับทำให้สิทธิชุมชน มีผลกระทบไหมคะ
คือมาตรา 44เนี่ยให้อำนาจกับคสช. เพื่อจะสั่ง อะไรก็ได้ นะ สั่งลงโทษคนก็ได้ <laughs> แต่ มันไม่ควรจะขัดแย้งกับมาตรา 4 ในรัฐธรรมนูญ นะมาตรา 44นี่ก็ต้องใช้ภายใต้ รัฐธรรมนูญชั่วคราวคือมาตรา 4 มาตรา 4นี่รับรองสิทธิชุมชนที่เคยมีอยู่ และข้อตกลงระหว่างประเทศที่เคยเซ็นสัญญาไว้ เพราะฉะนั้นถึงจะใช้มาตรา 44 ก็ต้องเคารพสิทธิมนุษยชน นะจะมาอ้างว่าเพื่อให้งานบรรลุโดยละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ย ไม่สมควร
คุณผู้ชมคะและเรื่องของสิทธิชุมชนก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ Green Talk ในชุดปากบาราอันดามันสวรรค์ทะเลใต้นำมาเสนอกับคุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันขวัญชนกเดชเสน่ห์และคุณประสาทมีแต้มต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ